สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมสัญชัย อยู่ในช่อง Ninalaw นะครับ คดีปกครอง1000เคส EP ที่ 36 แล้วนะครับ ผมมีภารกิจ แรกก็คือ แบ่งปัน คดีอุทาหรณ์ 1,000 คดี นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค คดีนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้นำนะครับ พาไปดูหัวข้ออีกนิดหนึ่ง เป็นผู้นำจะต้องรอบคอบ เริ่มตั้งแต่การสอบ นะจ๊ะ <laughs> มันไม่มีคำสร้อยนะ ผมก็เลยใส่นะจ๊ะให้นิดนึง เอามันเป็นยังไงคดีนี้ไปดูกัน คดีนี้เป็น ผมคิดว่าเป็นบรรทัดฐานเป็น คดีเตือนใจ ให้น้องๆหรือว่าใครก็ตามที่กำลังสอบ จะเป็น สอบเข้ารับราชการก็ตามนะครับหรือว่าสอบเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับ ต้องรอบคอบ ไม่งั้นเนี่ย โทษใครไม่ได้เลย นะครับมาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ มี ปลัดท่านปลัดคนหนึ่งปลัดอำเภอนะครับ ท่านสอบ มีการสอบเขาเรียกว่าอะไรอบรมหลักสูตรนายอำเภอนะครับ ท่านปลัดคนนี้ดูคะแนนนะ ผมดูใน ข้อเท็จจริงในคดีตัวนี้ คะแนนที่สอบนี่ถือว่า ท่านโคตรเก่งเลยบอกตรงๆยอมรับเลย เก่งมากเลย คือ ได้คะแนนสูงนะ ถ้าดูแล้วก็ผ่านเกณฑ์ได้อบรมเลยแหละแต่มันติดอยู่ที่เดียว นะครับ ติดอยู่ที่ ฝนรหัสเลขประจำตัวสอบผิด แล้วก็ผิดไปตัวเดียวตัวสุดท้ายอีก นะครับ คือยังไงอ่ะ ประเด็นมันคือ เครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่ตรวจ นะครับ ทุกวันนี้มันใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้การฝนเอาใช่ไหมฝนแล้วก็อาจจะมีเขียนชื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฝนให้คอมมันตรวจ นะครับแล้วข้อ ก็มีการ มีหลักเกณฑ์ไว้อยู่นะกำหนดไว้นะครับให้เราอ่านก่อนอยู่นะครับ ชัดเจน ว่าการฝนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือ มัน ดินสอ 2B อะไรอย่างเงี้ยมันจางอะไรอย่างเงี้ยคอมอาจไม่ตรวจนะแล้วก็ คือระบบคอมไม่สามารถประมวลผลได้อย่างเงี้ย การสอบ อบรมหลักสูตรในอำเภอเนี่ย มีอยู่สองภาคนะครับภาคทั่วไปกับภาคเฉพาะนะครับ ภาคทั่วไปเนี่ยเวลาผลตรวจออกมาเนี่ยเต็ม100คะแนนนะทั้งสองภาคเลย ท่านปลัดอำเภอคนนี้ได้ จริงๆแล้วได้73คะแนนนะว่าสูงเลยนะ แต่ระบบคอมพิวเตอร์มันตรวจไม่ได้นะครับมันก็เลยได้0คะแนน ไม่สามารถเอามารวมได้ นะครับ แล้วก็ได้เฉพาะ ภาคเฉพาะ8คะแนน85คะแนนเต็ม100โห โคตรเก่งอะ แต่ การจะเอามา เขาเรียกว่าอะไรมีรายชื่อนะครับ กรมการปกครองมีรายชื่อเพื่อที่จะมีสิทธิ์เข้าอบรมได้ต้องเอา2ภาคมารวมกัน จริงๆแล้วนี่ถ้ามันไม่กรอกผิดอ่ะ ท่านก็ได้ไปอบรมแล้วนะครับ มันผิดตรงนิดเดียวเนี่ยนะครับ แล้วท่านก็ไม่พอใจก็เอาไปฟ้องศาลตามระเบียบนั่นเองนะครับ ศาลบอกว่า ในระเบียบนะ ในประกาศกำหนดวันสถานที่อะไรสอบเนี่ยระเบียบการปฏิบัติการสอบกำหนดนะว่า ให้ผู้เข้ารับการคัดเลือกระบายกระดาษคำตอบในส่วนของเลขประจำตัวสอบให้ถูกต้องและชัดเจนหากระบายเลขประจำตัวผิดหรือไม่ชัดเจนและปรากฏว่าเครื่องตรวจไม่สามารถตรวจ เลขประจำตัวสอบหรือตรวจคะแนนได้ จะไม่อนุญาตให้แก้ไข และจะถือว่าผู้เข้ารับการคัดเลือกไม่มีคะแนนในการสอบภาคดังกล่าว และมีประกาศอีกนะครับนี่คือข้อเท็จจริง ที่ยุติแล้วนะครับว่า ในกรณีที่ผู้เข้าสอบมีการระบายรหัสประจำตัวผิด หรือระบายไม่ชัดเจน หรือความเข้มของดินสอไม่ได้มาตรฐานซึ่งอุปกรณ์และระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับตรวจข้อสอบไม่สามารถให้คะแนนได้ในกรณีดังกล่าวคณะกรรมการจะไม่นำคะแนนกระดาษคำตอบนั้นมาพิจารณาประมวลผลคะแนนทุกกรณี ข้อเท็จจริงคือผู้ฟ้อง ระบายเลขรหัสประจำตัวสอบตัวสุดท้ายไม่ถูก ศาลบอกว่าถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการสอบของประกาศ นะครับซึ่งประกาศเนี่ย ใช้ ทุกคนใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน ไม่ได้ใช้เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับ และที่สำคัญมันเป็นข้อบกพร่อง ของตัวผู้สอบเองนะครับไม่ได้บกพร่องจากเจ้าหน้าที่หรือเครื่องมืออุปกรณ์คอมหรือเกิดการทุจริตอย่างใด ก็ลืมเองผิดเองนะครับก็โทษใครไม่ได้จริงๆโอ้ผมเสียดายจริงๆนะ ผมเสียดายแทน ในเรื่องนี้ เวลามีคนมาติวข้อสอบกับผมนะสอบราชการสอบพนักงานคดีปกครองสอบ หลายตำแหน่งนะครับ ผมย้ำตลอดเลยนะเวลาจะไปอ่ะ เป็นคอร์สขึ้นมาเลยนะเรื่องนี้ผมทำเป็นคอร์สขึ้นมา บรรจุเรื่องนี้เข้าไปในคอร์สเลยนะครับคนที่เรียนเขาจะรู้เลย ว่า เทคนิคเตรียมสอบนี่อ่าน หัวข้อกระดาษดีๆก่อนผมจะย้ำเสมอเลย อ่านหัวข้อดีๆก่อน ไม่ใช่นั่งหมุนปากกาเล่นอยู่ <laughs> จริงไหม ใครนั่งหมุนปากกาเล่นบ้าง <laughs> ใครมีใครบ้างสารภาพมานั่งหมุนปากกาเล่นมองเพดานมองเพื่อน คนสอบมาเยอะแล้วนี่นะ แล้วก็รอเวลา เขารอเวลาสอบแล้วก็ ประกาศเขาก็มีให้ก่อนนะแล้วก็ให้เปิดกระดาษปุ๊บให้อ่านก่อนใช่ไหม ไม่สนใจหรอกกาก่อน ต้องอ่านประกาศก่อนเลยอ่านข้อกำหนดต่างๆเลย ที่ผมทำเป็นเนื้อหาไว้ในคอร์สเลยเด้เรื่องเนี้ย เพราะผมเคยเจอมาเหมือนกันนะน้องๆนะ พี่ซันเคยเจอมาเหมือนกันเด้ แต่พี่ซันทันแก้ไขทัน พี่ซันเจออันนี้ พี่ซันเจอ ฝนผิดช่อง <laughs> หนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ยังได้ตรวจอยู่แต่พอดี แก้ไขทันภายใน10นาทีสุดท้าย ฝนผิดช่องคือยังไงเช่น เราทำไปข้อ1ถึงข้อ5ใช่ไหมแล้วข้อที่6เราไม่ได้เก็ตไหมข้อที่6เราไม่ได้ เราก็ไปทำข้อ7ก่อน เผอิญข้อ7น่ะ ได้ทำได้แต่ไปฝนที่ข้อ6เก็ตไหม คือไม่เว้นช่องที่6ไว้อะแล้วไม่รู้ตัว แล้วก็ทำไปเรื่อยทุกข้อมันก็จะผิดไปหมด ใช่ไหมครับ มันลั่นกันขึ้นอะลดหลั่นกันขึ้นไปอะ มันแทนที่กันอะแทนที่ข้อ7มันจะกากอไก่นะแต่ไปกา ข้อ7เป็นข้อ6อะ มันก็ผิดไปทั้งหมดเลยข้อสอบเป็นร้อยๆข้อ10 นาทีครับ แก้ไขสิครับ งงไง ว่าทำไมวะ <laughs> มางงตอนจะหมดน่ะ เอะใจได้ไม่งั้นก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนกันครับ นี่มันเป็นประสบการณ์จริงๆนะทุกคนก็อาจจะเคยเช่นกันนะครับเคสนี้ก็อาจจะเป็นเคสหนึ่งนั่นแหละที่ ผิดพลาดได้แต่อันนี้ ผิดพลาดจนแบบ โอ้เสียเวลาเลยนะครับก็อาจจะต้องไป สอบรุ่นต่อไปแหละผมว่านะ แต่ไม่ได้ทุจริตครับท่านปลัดท่านนี้ โอเค ผมโอเคเลยไม่เป็นไร ผมให้กำลังใจครับคนที่ซื่อสัตย์อยู่ท่านก็สู้สิทธิ์ของท่านนั่นแหละต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของท่านไม่เป็นไรครับผิดพลาดรุ่นต่อไปยังได้ครับท่านครับ แต่ทุจริตนี่ผม ไม่ค่อย เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ไม่ได้ทุจริตนะครับแค่ท่านลืมแค่นั้นเองนะครับ ท่านก็ ต่อสู้อยู่นะว่า ต่อสู้เหมือนความคิดพวกเราทุกๆคนแหละว่า เอ ก็ใช้ปากกาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ต้นสังกัดเลขประจำตัวสอบด้วยลายมืออยู่กระดาษคำตอบถูกต้องแล้วนะ เก็ตไหมครับมันมีให้เขียนแล้วมีให้ฝนด้วย จริงไหมมันจะใช้ยันอันใดอันหนึ่งไม่ได้หรือ เก็ตไหมเก็ตไหม เพราะว่าการสอบเขาเน้นไปที่การทดสอบความรู้ไม่ใช่เหรอ แล้วศาลมองยังไงศาลให้เหตุผลว่ายังไงลองมาดู นะครับถ้าใครเจอแบบนี้แล้วอ้างแบบนี้ลองมาดูศาลให้เหตุผลว่าไง ศาลเห็นว่า ถือว่าเป็นการดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนด เพื่อใช้ในการตรวจสอบ ชื่อนามสกุลว่าตรงกับเลขประจำตัวสอบหรือไม่เท่านั้นไอ้ที่เขียนไว้นะ เขียนชื่อนามสกุลด้วยปากกานั่นแหละ ซึ่งเป็นคนละข้อหรือคนละส่วนกับเงื่อนไขการระบายรหัสเลขประจำตัวสอบให้ถูกต้อง ข้ออ้างดังกล่าวไม่อาจรับฟังได้ เก็ตไหมครับ คนละส่วน ผิดตรงนี้มันก็ผิดเขาบอกให้ระบายให้ชัดระบายให้ถูกถ้าผิดแล้วจะไม่ตรวจไม่เอาไปรวมกัน นะครับ สรุปแล้วก็ได้85คะแนนนั่นเอง ข้างบนภาคทั่วไปตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ไป เพราะว่าเอาไปรวมไม่ได้ ในภาคนี้ก็น่าจะฝนผิดอะนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่ คณะกรรมการตรวจ กรมการปกครองต่างๆผู้มีหน้าที่จัดสอบอะไรจัดอบรมเนี่ย ก็ฟ้องว่าละเลยเนาะเราถือว่ากรณีนี้ไม่ได้ละเลยนะครับเพราะว่า ถือตาม ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่ประกาศไว้แล้วก็ถือเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ จริงๆแล้วนี่คดีนี้เนี่ยศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย ให้ผู้ฟ้องชนะนะครับแต่ศาลปกครองสูงสุดกลับคำพิพากษา เป็นให้ยกฟ้อง ไปดูเพิ่มได้นะครับเป็นอบ 466/2565 โอ้ เรื่องนี้มาคุยไปผมก็คิดถึงสมัยที่ตัวเองสอบนะครับ แบบเก่งเหมือนกันนะครับเก่งเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะสอบอะไรหรือทำงานอะไรเนาะก็ รอบคอบไปดีกว่าเนาะทุกคนเข้าใจได้แหละว่ามันมีผิดพลาดกันได้นะครับ การจะเป็นผู้นำนะครับนอกจากจะเก่งแล้วก็ต้องมีความรอบคอบด้วย ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การสอบนั่นเองนะ น่าจะ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้กับน้องๆนะครับกับท่านที่สอบ นี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้แล้ว เวลาไปสอบนะครับ อย่าลืมตรงนี้เลยนะครับดูดีๆเนาะ นะครับแล้วก็ขอฝากนะครับ ข้าหลวงจงสุจริต องค์พ่อระพีบิดากฎหมายไทยนะครับ ใครสนใจปรึกษาคดีปกครองทักไลน์มาที่ @Line Ninalaw ได้นะครับหรือใครอยาก รับชมคอนเทนต์ premium content นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการต่อสู้คดี เทคนิคการเตรียมสอบ ตะลุยแนวข้อสอบต่างๆ อยู่ใน Premium Content YouTube Member นะครับ เป็นสมาชิกได้นะครับ หรือใครสนใจติวสอบงานราชการหลายตำแหน่งเลยนะครับ ทักLine @ninalawมาได้เช่นกัน ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ